ชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนมิถุนายน หกสี่ นี้ค่ะ มีดวงจะได้ทรัพย์สิน มีดวงที่จะได้รับบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็หมายความว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน หกสี่ นี้ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามคลิปเต็มๆนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนั่นเองนะคะ และแน่นอนหากใครที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่า การที่เราดูดวง เราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ดูเพื่อนำสิ่งดีๆ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณเองนะคะ และที่สำคัญนี่เป็นดวงรวม ดูแบบมุมกว้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะอนุญาตแจ้งนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ และคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเกิดค่ะ ท่านชอบดูแบบแบบไหนก็เชิญรับชมและรับฟังคลิปได้ตามสะดวกเลยนะคะ ค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะ เรามาฟังกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนมิถุนายน หกสี่ นี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้าง การเงินจะมีเงินพิเศษเข้ามาบ้างไหม เพราะว่าหลายๆท่านอยากจะมีเงินพิเศษ อยากจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ การงานละหากคุณติดขัดมีปัญหาคุณจะสามารถแก้ไขได้หรือไม่ และที่สำคัญคนช่วยเหลือคุณนั้นยังจะมีอยู่หรือไม่นะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าคนช่วยเหลือนั้นมีน้อยมากๆ แต่คุณนั้นจะช่วยเหลือคนเอาไว้เยอะมากๆนั่นเองนะคะ พูดนอกเรื่องละ เอาละค่ะ เรามาเริ่มที่ การงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ใครที่ทำงานประจำนะคะ รวมทุกงานเลยนะคะ ทุกงานนะท่านที่ทำงานในช่วงนี้ พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจข้าราชการนี่แหละค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ หากคุณเกิดปัญหาติดขัดในงานนะคะ คุณยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนบางคนที่เคียงข้างคุณมาตลอดนั้นนะคะ คนคนนั้นล่ะเขายังพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ซึ่งก็ถือว่าคุณโชคดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มีคนคอยช่วยเหลือและคอยสนับสนุนผลักดันคุณอยู่นั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงนี้คุณยังมีที่พึ่งค่ะ และที่สำคัญจะมีคนหน้าที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาเสนอตัวช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ โอ้ถือว่าถือว่าดีนะคะ ในเรื่องพวกนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือว่าการงานของคุณนั้นจะยุ่งอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณเข้ามาฟัง ก็ให้คุณลองสังเกตดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นไปตามนี้ไหม งานแทรกงานเร่งงานด่วน งานแก้ไข จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือแก้ไขงานให้กับคนอื่นด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ งานด่วนจะเอามาเช้าเอาบ่ายมาบ่ายเอาเย็นงานประเภทนี้ล่ะค่ะจะมีมาเรื่อยๆมาตลอดทั้งเดือนเลยล่ะเหนื่อยกายเหนื่อยใจอะไรก็กูมาทีจะด่วนจะเอามันจะเป็นในลักษณะนี้จริงๆนะคะเตรียมทำใจเอาไว้ได้เลยค่ะชาวราศีสิงห์อะไรก็ไม่พ้นคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณเป็นคนเก่งไม่ได้พูดยกยอนะคะชาวราศีสิงห์จะเป็นคนทำเป็นคนที่ทำงานเก่งและจะตั้งใจทำงานในสิ่งที่เขานั้นได้รับผิดชอบหรือว่าได้รับมอบหมายนั่นเองนะคะคุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนค่ะหากมีงานในมือนะคะหรือว่าเป็นงานที่คุณต้องรับผิดชอบโดยตรงนั่นแหละในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้คุณรีบเคลียร์ซะอย่ารอเวลาส่งยิ่งเสร็จก่อนกำหนดยิ่งดีมิฉะนั้นแล้วหากมีงานด่วนมานะคะงานหลักไม่เสร็จงานแทรกเร่งจะเอาคุณจะแย่อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าข้อดีของคุณในช่วงระยะนี้นะคะก็คือว่าหากมีการแก้ไขงานคุณทำได้และคุณจะทำสำเร็จด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแก้ไขแล้วทำไม่ได้หรือว่าไม่สำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ต่อให้ยากแค่ไหนคุณจะแก้ไขได้ในที่สุดค่ะ หากคุณจะขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้เขาจะช่วยนะคะเขาจะช่วยเหลือคุณแต่จะมีกฎกติกาบางอย่างมาเป็นอุปสรรคก่อนนะคะคุณจะต้องไปทำอย่างนี้อย่างนู้นในการช่วยเหลือของเอ่อของเขานั้นจะไม่ช่วยเหลือคุณฟรีๆนั่นเองนะคะหากใครที่ตกงานอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ตกงานว่างงานและต้องการงานทำนะคะบางท่านก็อาจจะต้องการงานพิเศษใช่ไหมคะทั้งงานหลักและงานพิเศษให้คุณติดต่อคนเก่าๆที่คุณรู้จักนะคะในช่วงระยะเวลานี้เขาจะช่วยเหลือคุณหากเขาไม่ช่วยเหลือคุณโดยตรงนะคะเขาก็จะแนะนำตรงนั้นนะตรงนี้นะเขาจะชี้ทางให้แก่คุณนั่นเองนะคะส่วนใครที่ ส่วนใครที่ทำสวนทำไร่เป็นชาวเกษตรเดือนนี้คุณจะเหนื่อยกับปัญหาหน่อยนะคะใครที่เป็นเกษตรกรจะมีอุปสรรคเยอะหน่อยตรงนั้นสังเกตตรงนี้ต้องทำอย่างนั้นเหนื่อยมากๆค่ะในช่วงระยะเวลานี้ใครที่เป็นเกษตรกรหลังสู้ฟ้าหน้า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินชาวสวนชาวไร่นะคะเดือนนี้เหนื่อยจริงๆค่ะอุปสรรคเยอะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้ขอบอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าไม่ว่าปัญหาที่คุณเจอจะเป็นอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรก็ตามคุณจะสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาแต่ก็อย่างที่บอกนะคะเหนื่อยสุดใจค่ะในช่วงนี้ให้คุณทำใจเอาไว้ได้เลยว่าการงานนั้นคุณจะเหนื่อยมากๆต่อมานะคะมาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างค่ะการเงินของคุณในเดือนนี้คุณจะมีโชคแบบฟุกๆเกี่ยวกับการเงินนะคะจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวังหรือคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะคุณไม่หวัง แล้วคุณจะได้คืออะไรบ้าง เช่นนะคะ เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คุณอาจจะคิดว่าซื้อติดเอาไว้ ไม่หวังถูกหรอกซื้อเอาไว้ละ อย่างนั้นแหละ พอได้ฟังพอได้ลุ้น หรือว่าบางท่านคิดว่าคงไม่ได้หรอกเงินจากตรงนี้ แต่อยากลองเข้าไปทวง อยากลองเข้าไปเจรจาใช่ไหมคะ บางท่านก็จะได้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่าง เน้นย้ำนะคะว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณไม่หวังว่าคุณจะได้ แต่ดวงคนจะได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ของของคุณยังไงคุณก็จะได้ในที่สุด เดือนนี้คุณมีดวงเอ่อ ในช่วงระยะเวลาเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณมีดวงที่จะได้อย่างแน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอเน้นย้ำนะคะ ว่าคุณจะได้นะคะ เดือนนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ชาวราศีสิงห์จะหมดไปกับบุคคลภายในบ้าน บุตรหลาน บิดามารดา หรือว่า แม้แต่ลูกของคุณด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ บุคคลภายในบ้านจะทำให้คุณนั้น ต้องรับภาระที่สูงขึ้นค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และข้าวของภายในบ้านด้วยค่ะ จะเสียหายหรือว่ามีเหตุให้ต้องซื้อจุกจิกบ่อยครั้ง เอ๊ะ ทำไมที่ผ่านมามันไม่ได้ซื้อบ่อยในช่วงนี้รู้สึกว่าไอ้นู่นหมดไอ้นี่ก็ เอ๊ะ จำเป็นต้องซื้อ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ แต่คุณก็ยังมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงินนะคะ ในช่วงนี้ คือบางท่านนะคะ คนในบ้านจะช่วยเหลือ หากเขาไม่ให้เงิน หากเขาไม่ค่อยให้เป็นตัวเงินนะคะ เขาก็จะช่วยแบ่งเบาภาระแก่คุณ และหากคุณคิดอยากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนเกลอ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์จะมีเพื่อนหนึ่งคนค่ะ ที่เดินคู่กันไปทั้งยามสุขและยามทุกข์นะคะ ในช่วงนี้เขาก็จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ หรือลักษณะนี้หากอยากเข้าไปเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินนะคะ ก็มีดวงที่จะสำเร็จด้วย ในช่วงนี้เจรจาดีมีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ แต่มีข้อหนึ่งให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็คือว่าการนัดจ่ายเงินให้แก่คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเดือน จ่ายค่าแรงบางอย่าง หรือนัดคืนเงินสมมุตินะคะ เหล่านี้ล่ะค่ะ คุณจะได้ไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่คุณนั้นเคยได้ หรือว่าเขาจะไม่จ่ายคุณตรงตามกำหนดเวลาที่เขาบอกแก่คุณเอาไว้นะคะ แต่อย่าได้วิตกกังวลเลยค่ะ ได้อย่างแน่นอนแต่จะโดนเลื่อนออกไปก่อน อาจจะเป็นวันนู้นวันนี้นะ โดยที่ว่าไม่ใช่วันที่เขานัดจะให้เงินคุณนั่นเองนะคะ ได้แน่นอนแต่จะโดนเลื่อนค่ะ ฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังนะคะ เตรียมตัวหาทางแก้ไข เข้าไปพูดคุยเจรจาก่อนวันจ่าย จ่ายให้ตรงนะ เลื่อนไม่ได้จริงๆนะ บอกเข้าไปล่วงหน้าเลยนะคะ มิฉะนั้นแล้วคุณจะแย่แน่ๆอย่าง แน่นอนค่ะ เพราะว่าเงินส่วนนี้ที่ได้มานะคะ คุณเองก็จะต้องนำไปจ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่หากคุณกำลังวิตกเรื่องของรายจ่ายนะคะ อยากจะขอเน้นย้ำ แล้วก็ขอให้คุณนั้นรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าสิงห์ก็คือสิงห์ค่ะ ความดีที่คุณเคยทำจะช่วยให้คุณรอดจากเหตุการณ์และ จากนี้ไปนะคะ คุณจะค่อยๆดีขึ้นค่ะเรื่องของการเงิน ไม่ว่าการเงินของคุณนั้นจะติดขัดมากแค่ไหน ผลสุดท้ายแล้วคุณจะมีเหตุให้ได้เงินมาจับจ่ายใช้สอย คุณจะเจอกับสิ่งที่ว่าเหนือความคาดหมาย อะไรที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้ คุณมีดวงที่จะได้ เน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหากคุณคาดหวังคุณไม่ได้นะ แต่หากคุณคิดว่าว่าคงจะไม่ได้หรอก นั่นล่ะค่ะ คุณมีลุ้นละ คุณมีดวงที่จะได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นอันว่าในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ การงานของคุณนั้นหากคุณติดขัด คุณก็จะมีทางออก มีทางแก้ไข และที่สำคัญค่ะ หากคุณนั้นกำลังวิตกกังวลเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ แล้วคุณไม่คาดหวังว่าสิ่งสิ่งนั้นจะรอดหรือไม่ เป็นอันว่าคุณจะรอดอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับคุณแม่แชร์ข่าว แชร์ดวง กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ หากมีข้อติชมหรือว่าอยากจะสอบถามก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังและพร้อมที่จะปรับปรุงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ